สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เสริมดวงชะตาเปิดเคล็ดลับไหว้เจ้าที่เจ้าทางในบ้านให้ชีวิตราบรื่นการเงินพุ่งสวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่านสำหรับทุกท่านที่กำลังรู้สึกว่าชีวิตตอนนี้มีแต่เรื่องติดขัดการงานไม่ก้าวหน้าหรือการเงินไม่คล่องตัวลองมาปรับเปลี่ยนวิธีบูชาเจ้าที่เจ้าทางในบ้านดูนะครับเพื่อเพิ่มพลังบวกและเรียกโชคลาภให้กับชีวิตให้กลับมามีความเฮงความปังอีกครั้งนะครับการไหว้เจ้าที่อย่างถูกวิธีและไหว้สม่ำเสมอนั้นเชื่อว่าจะช่วยปัดเป่าอุปสรรคและเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจให้กับท่านมีพลังใจในการฝ่าฟันทุกปัญหาที่จะเข้ามาในชีวิตนะครับสิ่งที่จะต้องเตรียมนะครับคือจัดเตรียมของไหว้เพื่อเสริมความมงคลให้ครบถ้วนนะครับการเตรียมของไหว้ที่เหมาะสมเปรียบเสมือนการแสดงความเคารพอย่างสูงสุดต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลบ้านเรือนของเรานะครับโดยของไหว้ในแต่ละอย่างล้วนแล้วแต่มีความหมายอันเป็นมงคลนะครับกระถางธูปและดินใหม่การเปลี่ยนดินในกระถางธูปให้เป็นดินใหม่แสดงถึงการเริ่มต้นสิ่งดีๆและความสะอาดบริสุทธิ์ ควรทำความสะอาดกระถางธูปให้เอี่ยมเพื่อเป็นที่ประทับอันทรงเกียรติของเจ้าที่เจ้าทางนะครับต่อมาคือน้ำชาและน้ำเปล่านะครับใช้น้ำชาจีนห้าถ้วยอาจจะเพิ่มน้ำเปล่าเข้าไปอีกสามถ้วยนะครับการตั้งน้ำชาและน้ำเปล่าที่เต็มถ้วยมีความหมายถึงความอุดมสมบูรณ์และเงินทองไม่ขาดสายนะครับต่อมาของไหว้ต่อมานะครับคือผลไม้มงคลห้าอย่าง ให้เลือกผลไม้ที่มีความหมายดีนะครับเช่นส้ม ส้มคือสัญลักษณ์แห่งความโชคดีและมั่งคั่งนะครับต่อมาคือแอปเปิลแดงนะครับแอปเปิลแดงหมายถึงความสงบสุขความเจริญรุ่งเรืองต่อมาคือทับทิมทับทิมสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ ครอบครัวอบอุ่นต่อมาคือกล้วยนะครับกล้วยนี้หมายถึง ความงอกงามเจริญก้าวหน้า และสุดท้ายคือแก้วมังกรนะครับ เชื่อว่าจะช่วยเสริมเรื่องอำนาจบารมีและความอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะครับ ขั้นตอนการไหว้ขั้นตอนการบูชาเจ้าที่เจ้าทางในบ้านให้ทำตามนี้ ชีวิตจะดีขึ้นแน่นอนนะครับ การทำพิธีบูชาที่ถูกต้องนั้นจะช่วยเสริมสิริมงคลให้ชีวิตได้อย่างเต็มที่นะครับ เรามาดูในเรื่องของวันและเวลานะครับ ควรจะเลือกวันศุกร์หรือวันจันทร์นะครับ ซึ่งเป็นวันมงคลนะครับ โดยทำในช่วงเช้าตั้งแต่เก้าโมงเช้าไปจนถึง สิบเอ็ดโมงนะครับ ซึ่งจะเป็นช่วงเวลาที่พลังงานดีๆกำลังหลั่งไหลเข้ามากำลังไหลเวียนเข้ามานะครับ การตั้งของไหว้ควรจะจัดวางของไหว้ทั้งหมดบนโต๊ะหน้าศาลเจ้าที่อย่างเป็นระเบียบและสวยงามนะครับ เพื่อแสดงถึงความตั้งใจและความเคารพสูงสุดนะครับ ต่อมาคือการจุดธูปและการขอพรนะครับ การจุดธูปและการขอพรนะครับ ต้องจุดธูปทั้งหมดห้าดอก และจุดเทียนแดงหนึ่งคู่นะครับ ให้ตั้งจิตให้สงบและกล่าวบทสวดบูชาเจ้าที่นะครับ หลังจากนั้นให้อธิษฐานขอพรอย่างตั้งใจ โดยอาจจะแบ่งการขอพรเป็นข้อๆเพื่อให้คำอธิษฐานชัดเจนขึ้น เช่น ธูปดอกแรกนะครับ ขอให้เจ้าที่ปกปักรักษาคนในบ้านให้อยู่เย็นเป็นสุข ปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง ธูปดอกที่สอง ขอให้การงานก้าวหน้าได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่นะครับ ธูปดอกที่สาม ขอให้ธุรกิจการค้ามีความเจริญรุ่งเรือง มีโชคลาภเข้ามาไม่ขาดสาย ธูปดอกที่สี่นะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และธูปดอกที่ห้า ขอให้มีผู้อุปถัมภ์ค้ำชู และมีสติปัญญาในการแก้ไขปัญหาต่างๆ การไล่เรียงธูปดอกที่หนึ่ง ดอกที่สอง ดอกที่สาม ดอกที่สี่ และดอกที่ห้า เป็นข้อๆนี้ เป็นกุศโลบายทางจิตใจเพื่อให้เกียรติตั้งมั่น เพื่อให้คำอธิษฐานเราได้ชัดเจน ได้ขอจากแบบชัดเจนนะครับ การลาของไหว้เมื่อเราไหว้เสร็จนะครับ จะมีการลาของไหว้ เมื่อธูปใกล้หมดดอกแล้ว ให้จุดธูปใหม่อีกห้าดอก และธูปสั้นสามดอก แล้วอธิษฐานขอพรอีกครั้งนะครับ จากนั้นจึงค่อยลาของไหว้แล้วนำไปรับประทานเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ข้อควรระวังและเคล็ดลับเพิ่มเติมนะครับ นอกจากขั้นตอนการบูชาแล้ว ยังมีข้อควรระวังและเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่จะช่วยให้การไหว้เจ้าที่เจ้าทางนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ หนึ่ง ทำความสะอาดสม่ำเสมอ ควรจะทำความสะอาดศาลเจ้าที่ที่บริเวณโดยรอบเป็นประจำ อย่าปล่อยให้รกสกปรก เพราะจะทำให้พลังงานดีๆไม่สามารถไหลเวียนได้นะครับ สอง นะครับ ห้ามปล่อยน้ำชาแห้งนะครับ น้ำชาที่ถวายไม่ควรปล่อยให้แห้ง ควรเปลี่ยนน้ำทุกวันหรืออย่างน้อยทุกวันพระนะครับ เพราะเชื่อว่าหากน้ำชาแห้งเงินทองก็จะแห้ง ขอดไปด้วยเช่นกันนะครับ ข้อสามคือใช้จิตใจที่บริสุทธิ์ หมายความว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการบูชาคือจิตใจที่บริสุทธิ์และศรัทธาอย่างแท้จริง การขอพร มาพร้อมกับความมุ่งมั่น ตั้งใจทำงานและความอดทนในการเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆนะครับ หมายความว่าการขอพรอย่างเดียวไม่ช่วยให้เกิดผลสำเร็จได้ถ้าท่านไม่ตั้งใจทำงาน ไม่แสวงหาธุรกิจ ไม่แสวงหารายได้เพิ่มเติมนะครับ เอาละครับ ความเชื่อเรื่องการไหว้เจ้าที่เจ้าทางนี้ก็เป็น เครื่องมือหนึ่งนะครับที่ช่วยเสริมสร้างกำลังใจให้เรานะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการลงมือทำ การบูชาเจ้าที่ควบคู่ไปกับการใช้ชีวิตอย่างมีสติไม่ย่อท้อนะครับ จะช่วยให้เรานั้นสามารถที่จะผ่านอุปสรรคและประสบความสำเร็จได้ไม่ยากเลยนะครับ เอาละครับ ชาวราศีธนูถ้าเกิดว่ามีโอกาสเข้ามารับฟังคลิปนี้ แล้วคำทำนายนี้คำแนะนำนี้มันมีประโยชน์กับตนไม่มากก็น้อย ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะครับ เพื่อให้ท่านอื่นๆได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่านนะครับ ถ้าเขาฟังแล้วเขาได้เอาคำแนะนำนี้แหละไปปรับใช้กับชีวิตเขา แล้วมันเกิดประโยชน์มันก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนั่นเองนะครับ สุดท้ายก่อนจากอาจารย์ขออวยพรให้ ทุกท่านเลยจงมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนาเงินทองหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ